I was just yeah, and I was like <laughs> standing there and nothing worked. I was like, ah. <laughs>
Spend all day in the sun.
Yeah, it was the sun. What I am and just message me.
Trying to remember.
Yeah.
Yeah, me too. It's for me,
No, you have to send it. That's not bad.
But it's every Monday and Tuesday.
Yeah, is it? But yeah, five babies and select menu along with something matter. Five.
Soya. Ariana. What are we gonna do today?
We are gonna try on clothes. <laughs> Wardrobe fittings.
We're gonna do fitting. You excited?
So excited.
So excited.
<laughs>
Color is so pretty. It looks so good on you.
I love it. I love it. So good.
So how was the fitting?
It was good. They had to make some <laughs> adjustments. <laughs> And you?
Good, good. Did you look good on it?
Yeah, but I don't. I wish I took photos. <laughs> Let's go.
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมา fitting ชุดเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ fitting ชุดเสร็จแล้วนะเราก็กลับมาที่หอพักเราแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปน่าจะไปดูของช้อปปิ้งนิดนึง จะพาไปดูด้วยว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตที่หอมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ก็จะมีแบบพวกของสดอาหารสดอะไรเงี้ย เยอะมากนะ พวกอาหารผลไม้อะไรเงี้ยเขาก็คือมีเยอะมากๆ แล้วก็ ราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะที่เนี่ย พวกอาหารแล้วก็ พวกผักต่างๆอ่ะ จะราคาแบบดีมากนะ ยิ่งเฉพาะแบบพวกแบบ กะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยกะหล่ำหอมใหญ่อ่ะ คือราคาดีมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นไอศครีม ราคาก็เอาจริงก็เหมือนเท่าๆที่ไทยอยู่นะพวกฮาเกนดาสต่างๆ นี่ก็จะมีเป็นพวกแบบ ขนมต่างๆนะคะ ก็คือความจริงอะราคาก็ บางอันก็แอบแรง แต่บางอันก็ราคาแบบ เท่าๆที่ไทยเนอะถ้าอย่างเนี้ยอะ ก็ คูณ10ไปนะก็ประมาณ150 บาทอะไรอย่างนี้ ค่ะ แต่นูเทลล่าก็ราคาก็เท่าๆที่ไทยอยู่นะคะ อันนี้ก็ กระปุกใหญ่ก็300 บาทประมาณนั้น ก็เป็นบรรยากาศข้างใน ก็ค่ะก็เป็นโซนพวกเบเกอรี่นะ เบเกอรี่ที่นี่ก็ ไม่ค่อยแพงนะ เนี่ย ราคาก็ถือว่ารับได้อยู่แล้วก็จะมีตู้ Krispy Kreme ตรงนี้ ชิ้นแบบนี้นะ ก็60 บาท ที่ไทยก็30-40เนาะแล้วก็ มีเป็นเค้ก มีอะไรอย่างนี้ แต่นี่ยังไม่เคยกินเลยไม่คิดว่าเขาอาจจะทำหวานก็เลยยังไม่ได้ลอง ก็เป็นพวกขนมปัง ต่างๆ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยฉันกินหมูแบบติดกินหมูอะไรเงี้ยที่นี่เนี่ย จะมีหมูหรือเปล่าขอบอกเลยว่ามีนะคะทุกคนเยอะด้วยนี่นะเขาก็จะเป็นช่องแบบนี้เนาะแบบแอบมาหลบอยู่ตรงมุมนะคะ สำหรับ ขายหมู พวกแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบมีหมูเป็นส่วนประกอบอะไรเงี้ยนะคะก็จะอยู่ในห้องเย็นห้องนี้นะ เนี่ยก็จะมีเบคอน อะไรต่างๆก็ราคาก็เนี่ย190 บาทอะไรอย่างนี้ เนี่ยอะเบคอน หรือพวกแฮมเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อหมูสไลด์ ราคาก็เนี่ย200 บาท ค่ะ เบคอน แล้วก็อันเนี้ยก็คือจะเป็นนี่เลย พวกแบบซี่โครงหมูหมูสามชั้นอะไรเงี้ยทุกคนคือมันเยอะมากจริงๆ คือถ้าใครติดกินหมูอ่ะไม่ต้องห่วงเลยนะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะเนี่ยแคบหมูยังมีเลย คน80 บาท 80 บาทเนาะ ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นพวกโซนเนื้อนะคะ เนื้อกับไก่นะ จริงๆอ่ะเนื้อที่เนี่ยอร่อยมากนะ เราซื้อไปทำอาหาร หลายอันแล้วก็อันเนี้ยเนี่ย150 บาทถูกมาก อันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียด้วยถูกมากอร่อยนะ พวกเนื้อเนี่ยโอเคเลยอะที่เนี่ย แต่ว่าไก่เขาว่าจะค่อนข้างแพงมากทุกคน สงสัย demand มันสูง <laughs> อย่างเงี้ยอย่างไก่แพ็คหนึ่งก็170 บาท แพงแพง แพงเลยตั้งแต่มานี้ก็ยังไม่ได้ซื้อไก่กินเลยนะ เพราะว่าเนื้อถูกกว่าเยอะ ก็เป็นพวกแฮมต่างๆค่ะ แล้วก็ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีพวกแบบโซนเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่า มีว่าราคาของที่เนี้ยเครื่องสำอางอะคือแรง แรงกว่าที่ไทยแบบเยอะเลยอะแบบคูณ2คูณ3เข้าไปนะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาก็จะขายลิปสีที่ พวกแบบลูกเรือ Etihad ต้องใช้นะก็จะเป็นสีประมาณโทนแบบนี้นะคะ เนี่ยคิดดูดิแท่งเนี้ย570 บาท ที่ไทยแค่แบบไม่กี่ร้อยนะ200-300อย่างเงี้ยเนี่ยดูดิอย่างมาสคาร่าแท่งเนี้ย640 บาท ที่ไทยขายแค่แบบ200-300อ่ะ ก็ถ้าเป็นเครื่องสำอางสำหรับที่นี่ถือว่าแพงเลย ไม่ควรมาซื้อที่นี่นะคะ เครื่องสำอาง <laughs> ก็มาถึงเป็น shelf ที่เราชอบที่สุด <laughs> ก็เป็นพวกแบบขนม ต่างๆ ราคาแรงทุกคนราคาแรงมาก เนี่ยอย่างถุงเนี้ยถุงแบบน่าจะแบบ30-40 บาทบ้านเราก็70 บาท แล้วก็ นี่ Pringles อย่างเงี้ยเห็นปะ140 บาท แพงมากเนาะที่ไทยแค่แบบเท่าไหร่เอง50-60แล้วก็เป็น chips ต่างๆนะ พวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยก็แพงทุกคน เนี่ย ก็แพงราคาแรง แต่ว่าช็อกโกแลตบางยี่ห้อก็ถูกก็จะต้องแบบ ดูไป ดูเป็นบางยี่ห้อไป นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหอนะคน คือเขาอะทำดีไซน์ดีมากแบบตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย ดีสวยเลยแหละ แต่ว่า ช่วงเวลาอย่างนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีใครเลยเนาะเพราะว่ามันร้อนมากทุกคน แดดที่นี่แรงมากแบบ แรงมาก แดดที่นี่คือแบบ แรงอะแดดแบบฆ่าคนตายได้ <laughs> แล้วมันร้อนแห้งนะคนมันร้อนร้อนแห้งเหมือนแบบ LA แคลิฟอร์เนียอะไรอย่างเงี้ยร้อนมากนะ แต่ว่า เพราะฉะนั้นอะช่วงแบบบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีใครออกมาเดินเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่า ไม่มีใครเลย <laughs> เพราะว่ามันร้อนจริงๆแล้วก็ ช่วงเนี้ยยังเป็นช่วงรอมฎอนอยู่เนาะน่าจะหมดวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะคะคนเขาก็ ช่วงเวลานี้เขาก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำเนาะไม่ ออกมาทำอะไรเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศรอบๆหอ คือ หอเราเองนะคะ ร้อนจริงๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีใครออกมาเดินออกมาทำอะไรนะเป็นวันหยุดพักผ่อน นี่อันนี้ก็เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ เขาคงจะคิดมาแล้วว่าแบบลูกเรือจะต้องแบบ ต้องลากกระเป๋าใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็เลยทำ ประตูอัตโนมัติ ตลอด ก็ โอเคค่ะนี่ก็เป็นออฟฟิศของวันนี้นะคะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ fitting ชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะไปเอาชุดมิวเข้าเนาะ เอาเอวเข้า ความยาวเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าได้ชุดที่เสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ จะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ชุดยังไม่ได้เรียบร้อยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสักพักมิวจะต้องออกไปซื้อของกับเพื่อนข้างนอกเนาะ น่าจะไม่ได้เอากล้องไปเพราะว่ามันน่าจะหนัก น่าจะวุ่นวายเนาะ จะไปอีเกียด้วยนะคะ จะไปซื้อของ ก็ วันนี้น่าจะพอให้เพื่อนได้ เห็นภาพแบบอาบูดาบี Etihad อะไรพอกรุบกริบเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์ให้ดูมากกว่านี้สัญญา เพราะว่าวันนี้ยุ่งมากจริงๆนะคะ ใครที่อยากดูชีวิตของมิวในช่วงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันได้นะคะ แล้วก็ใครที่ เล่น IG เนาะก็อาจจะไป follow มิวใน IG ก็ได้เพราะว่าตัวมิวเองอะชอบถ่ายสตอรี่ตลอดเวลาเนาะอยากเห็นอัปเดตชีวิตก็ไปกดติดตามกันได้นะคะ วันนี้ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายอ๋ออีกเรื่องหนึ่งทุกคน <laughs> ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำคลิปไม่ค่อยดีวันนี้นะคะ อาจจะแบบถ่ายสั่นไปบ้างเนาะหรือว่าพูดไม่ชัดพูดเร็วกล้องเบลออะไรเงี้ยเราก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดี ยิ่งขึ้นขึ้นไป <laughs> โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย